ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่พี่กันเดิมเพิ่มเติมความรักของลิงน้อยนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็ได้มีลิงน้อยเข้ามาเปิดคลิปกับพี่นั่นเองนะครับผมมีน้องๆบอกว่าพี่ซุกช่วยทำคลิปให้นานกว่านี้หน่อยได้ไหมครับคลิปที่แล้วพี่ทำไป3นาทีนะครับคลิปนี้ดูว่าพี่ทำไว้กี่นาทีนั่นเองนะขอรับแต่อย่างอื่นเลยก็คือมีร้านค้าเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะรีวิวร้านค้าให้ดูนะครับแล้วก็บรรยากาศของห้องนะครับผมก็สวยมากๆเลยนะครับผมเป็น เหมือนกับ นางเงือกอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นแบบเมืองบาดาลที่แบบ สวยๆอะไรอย่างนี้นะครับผมมีต้นไม้ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมืองบาดาลแล้วก็มีแยกนะครับผมเดี๋ยวค่อยกดกันแล้วกันนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะมารีวิวร้านอุ้ยนางสาวพี่ซุกโอ้ยน่ารักจังเลยนะครับผมแต่งตัวมีตาเดียวหรือว่าเขามี3ตาวะทุกคนแล้วก็มีหนวดด้วยนะผู้หญิงหรือว่าเขาเป็นผู้ชายกันแน่นะครับทุกคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอุ้ยชอบจีบเลยค่ะอุ้ยพี่ก็ชมว่าน่ารักเนี่ยจีบเลยใช่ไหมล่ะน้องสาว ผู้หญิงมีหนวดก็น่าหวดทุกคนนะขอรับ น่าหวดไปเลยสิจ๊ะโอเคก็ หัวเราะไปหนึ่งทีนะครับผมมองหน้าผมเลยครับสาวน้อย เขาไม่ได้มองเลยนะ เขาไม่ได้สนใจเลยซ้ำนะครับผมเดี๋ยวลิงกัดคอแม่งเลยอุ้ยจะเปิดอย่างเดียวเลยลิงพี่ก็นี่นะครับผมเป็นร้านค้าที่มีชุดเกี่ยวกับนางเงือกเข้ามานั่นเองครับมงกุฎเงือกเจ้าชายอะไรอย่างนี้แต่พี่มองเป็น นางเงือกมากกว่าว่ะไม่ใช่เป็นมองเป็นเจ้าชายนะใครมองเป็นเจ้าชายมั่งวะบอกพี่หน่อยกันแล้วกันนะครับผมแต่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไปด้วย ส่วนนะครับผมของชิ้นเนี้ยมันจะเข้าไปในเครื่องรีไซเคิลนะครับผมหรือว่า rune box นั่นเองครับไม่ต้องไปซื้อนะครับแนะนำไม่อย่าไปซื้อนะครับผมมันไม่คุ้มนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนเฟอร์นิเจอร์มันไม่ได้เข้าไปนะครับก็มาซื้อกันได้นะส่วนสีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ดวงโชคชะตานะครับว่ามันอยู่ใน rune box หรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ ซื้อเอฟเฟกไปนะครับเอฟเฟกสวยมากเลยไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนอีกนะครับพี่เป็นคนที่ชอบสะสมเอฟเฟกในเกมนี้มากๆเลยนะครับผมสำหรับรหัสนี้นะครับผมเอฟเฟกอย่างสวยนะดูดิมีแมงกะพรุนลงมาด้วยอุ้ยเอาอะไรเนี่ยเขาจะหนูคือเมียพี่ซุกนะคะเอาแล้วหนูคือผัวพี่ซุกค่ะเอาอะไรเนี่ย โอ้จะเป็นใจเกเรให้ได้เลยนะพี่ซุกชอบขน ขนดกเฉยเลย <laughs> ใจเย็นนะครับสาวน้อยเดี๋ยวพี่ต้องหาอะไรที่มาปลอบใจพวกเขากันแล้วนะครับพวกเขาจะตบกันแล้วตอนนี้นะผมก็ พี่ต้องห้ามไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่มีแยกอยู่นี่หว่าเดี๋ยวเราไปกดแยกกันเลยดีกว่านะครับก็ อาจจะแบบช่วยบรรเทาในการที่เขาจะไม่ตบตีกันก็ได้นะครับผมก็ถ้ากัดกันมานี่เป็นเรื่องเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับผมก็ดู <laughs> พี่ซุกคนหล่อผัวพี่ซุกจ้าเอาแล้วไงเขาจะเป็นผัวพี่บ้างเป็นเมียพี่บ้างก็ โอ้ทำไงเนี่ยนางสาวซุกน่ารักเอาแล้วตอนนี้พี่ก็กลายเป็นนางสาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็กดนะครับผมกดแยกกันไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนครับกดไปเรื่อยๆนะครับผมนี่พี่กดเองนะครับไม่ได้ใช้ auto click อะไรนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวขอไปดูอย่างอื่นกันก่อนนะครับเช่น rune box อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับก็ไม่ได้มีของเข้ามาอะไรมากมายนะครับที่จากการดูด้วยสายตานะครับผมก็ มีแต่ของเดิมๆนะที่เข้ามาประจำนะครับแล้วก็ Rune Box นะครับผมมาลุ้น Rune Box นะว่ามันมีของเข้ามาเยอะเปล่านะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามาเยอะนะเป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ รีไซเคิลนะครับผมไปดูที่รีไซเคิลกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง 1 2 3นะครับผมไม่ได้มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะมีแต่ของเดิมๆทั้งนั้นเห็นไหมครับก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นมานานก็จะรู้ว่ามันเป็นของเดิมสำหรับคนที่มาเล่นใหม่แล้วเพิ่งมาดูคลิปก็อาจจะเป็นของใหม่สำหรับน้องๆก็ได้นะครับก็ไปซื้อกันได้ไปรีไซเคิลกันได้แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือรีไซเคิลไปก่อนนะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรเยอะนะครับผมมันใช้ตังค์เยอะมากอย่าไปเติมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยกันแล้วกันนะครับเกมนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับผมส่วนเกม Minecraft ก็เร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับผมก็บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ